การเปิดเผยราคาของระบบป้องกันภัยทางอากาศสุดล้ำอย่าง Patriot PAC-3 สำหรับประเทศไทยนั้นกลายเป็นประเด็นร้อนแรงที่เขย่าวงการความมั่นคงและความปลอดภัยแห่งชาติไปอย่างไม่คาดคิด ความลับที่เก็บซ่อนมาอย่างแน่นหนากลับถูกเผยแพร่สู่สาธารณะพร้อมกับตัวเลขที่ทำให้ทั้งประเทศต้องหยุดชะงักด้วยความตกใจ ระบบป้องกันภัย Patriot PAC-3 ที่ทั่วโลกยอมรับว่าเป็นหนึ่งในระบบที่มีศักยภาพสูงสุดในการสกัดกั้นขีปนาวุธและอากาศยานขั้นสูง ได้กลายเป็นหมากตัวสำคัญในยุทธศาสตร์การป้องกันประเทศของไทยในยุคที่ภูมิรัฐศาสตร์ในภูมิภาคเอเชียตะวันออกเฉียงใต้กำลังเข้าสู่ความไม่แน่นอนอย่างที่ไม่เคยเป็นมาก่อน ราคาที่ถูกเปิดเผยออกมานั้นไม่ใช่ตัวเลขที่ธรรมดา เพราะแต่ละชุดระบบ PAC-3 นั้นมีมูลค่ามหาศาลทั้งในส่วนของระบบเรดาร์ควบคุมไฟระบบยิงระบบควบคุม และแน่นอนว่ารวมถึงขีปนาวุธ PAC-3 MSE Missile Segment Enhancement ที่มีความสามารถในการสกัดกั้นขีปนาวุธแบบ ballistic missile ได้อย่างแม่นยำด้วยราคาต่อชุดที่พุ่งสูงเกือบ 1.3 พันล้านบาทไทย และเมื่อนำมาคำนวณทั้งระบบรวมกับขีปนาวุธในแต่ละรอบการยิง ราคาของโครงการนี้อาจแตะหลักหมื่นล้านบาท ประเทศไทยกลายเป็นหนึ่งในชาติในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ที่ได้ครอบครองเทคโนโลยีระดับสูงสุดของระบบป้องกันภัยทางอากาศระดับโลก แม้จะมีเสียงวิจารณ์จากหลายฝ่ายถึงความเหมาะสมของงบประมาณและความจำเป็นในภาวะเศรษฐกิจปัจจุบัน แต่ฝ่ายความมั่นคงกลับชี้ให้เห็นถึงความสำคัญของระบบดังกล่าวในการป้องกันภัยคุกคามที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต ไม่ว่าจะเป็นภัยจากขีปนาวุธจากประเทศคู่กรณี หรือการโจมตีจากเครื่องบินไร้คนขับและอาวุธไฮเปอร์โซนิกที่กำลังกลายเป็นเทรนด์ใหม่ของโลก การติดตั้งระบบ Patriot PAC-3 ในไทยไม่ได้เพียงแต่เป็นเรื่องขององค์การเสริมสร้างศักยภาพในการป้องกันประเทศเท่านั้น แต่ยังเป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนไปยังประเทศเพื่อนบ้านว่าไทยมีความพร้อมในการปกป้องอธิปไตยและรักษาความสงบภายในประเทศอย่างเต็มที่ โดยเฉพาะในช่วงเวลาที่ความตึงเครียดทางภูมิรัฐศาสตร์กำลังเพิ่มขึ้น ทั้งจากทะเลจีนใต้ปัญหาชายแดนและความขัดแย้งระหว่างประเทศมหาอำนาจ ระบบ PAC-3 มีข้อได้เปรียบอย่างเด่นชัดจากระบบป้องกันภัยรุ่นก่อนหน้าอย่าง PAC-2 ด้วยเทคโนโลยี Hit to Kill ที่ไม่พึ่งพาการระเบิดใกล้เป้าหมายแต่ใช้พลังจากแรงปะทะโดยตรง ส่งผลให้สามารถสกัดเป้าหมายได้แม่นยำยิ่งขึ้น อีกทั้งยังมีระบบ Command and Control ที่สามารถเชื่อมต่อกับระบบของ NATO และพันธมิตรสหรัฐอเมริกาได้อย่างไร้รอยต่อจึงทำให้ไทยกลายเป็นพันธมิตรสำคัญในระบบป้องกันภัยระดับภูมิภาค ประเด็นที่ทำให้สังคมต้องสั่นสะเทือนคือการวิเคราะห์ว่าไทยได้จัดซื้อระบบนี้ในราคาที่สูงกว่าหลายประเทศในเอเชีย ไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นเกาหลีใต้ หรือแม้แต่ไต้หวันซึ่งมีการซื้อระบบ PAC 3 จำนวนมากในอดีตแต่ได้รับเงื่อนไขพิเศษจากรัฐบาลสหรัฐอเมริกา ขณะที่ไทยนั้นแม้จะเป็นพันธมิตรเก่าแก่ แต่ยังคงต้องรับราคาที่ใกล้เคียงกับตลาดเสรี ทั้งนี้มีรายงานภายในว่าไทยเจรจาโดยตรงผ่าน Foreign Military Sale FMS โดยไม่มีการต่อรองส่วนลดพิเศษเพิ่มเติม ทำให้ราคาสุดท้ายสูงกว่าที่สาธารณชนคาดการณ์ เสียงวิจารณ์เริ่มดังกระหึ่มในสื่อสังคมออนไลน์ และแม้แต่ในวงการทหารเองก็มีการตั้งคำถามว่าเหตุใดไทยจึงยอมลงทุนมหาศาลกับระบบที่อาจไม่ถูกใช้จริงในสถานการณ์ปัจจุบัน หลายฝ่ายชี้ให้เห็นว่าการลงทุนนี้ควรเน้นไปที่เทคโนโลยีไร้คนขับหรือระบบอากาศยานอัตโนมัติเพื่อรับมือกับภัยคุกคามสมัยใหม่มากกว่า อย่างไรก็ตามกลุ่มผู้สนับสนุนกลับยืนยันว่า PAC 3 คือเสาหลักในการสกัดขีปนาวุธที่อาจมุ่งเป้าเข้าสู่ศูนย์กลางของไทย และเป็นระบบที่ยังไม่มีทางเลือกเทียบเท่าในตลาดโลก ขีปนาวุธ PAC 3 MSE ซึ่งเป็นหัวใจของระบบนี้ถูกออกแบบมาให้มีระยะยิงประมาณ 35-50 กิโลเมตรสำหรับเป้าหมายขีปนาวุธ และสามารถสกัดเครื่องบินรบในรัศมีกว่า 150 กิโลเมตร จุดเด่นคือการทำงานร่วมกับเรดาร์ and MPQ 65 ที่มีความสามารถตรวจจับเป้าหมายได้หลากหลายและเร็วอย่างยิ่ง นอกจากนี้ยังสามารถยิงหลายเป้าหมายในเวลาเดียวกัน ซึ่งเป็นสิ่งจำเป็นในยุคที่ศัตรูอาจใช้เทคนิค Saturation Attack หรือการยิงขีปนาวุธหลายลูกเพื่อเจาะระบบป้องกัน การเปิดเผยราคาที่แท้จริงของ PAC 3 ไทยกลายเป็นหัวข้อถกเถียงในรัฐสภาอย่างดุเดือด โดยฝ่ายค้านบางส่วนต้องการให้รัฐบาลชี้แจงว่าการจัดซื้อระบบดังกล่าวมีความโปร่งใสหรือไม่ มีการตั้งข้อสงสัยว่าในขั้นตอนการจัดซื้อมีตัวแทนหรือนายหน้าที่ได้รับผลประโยชน์หรือไม่ ขณะที่ฝ่ายรัฐบาลยืนยันว่าเป็นการจัดซื้อผ่านระบบรัฐต่อรัฐ และกระบวนการทั้งหมดดำเนินการตามกฎระเบียบอย่างเคร่งครัด นอกเหนือจากประเด็นราคายังมีข้อถกเถียงว่าไทยมีบุคลากรที่มีความเชี่ยวชาญมากพอในการปฏิบัติการและดูแลระบบนี้หรือไม่ แม้จะมีการส่งเจ้าหน้าที่ไปฝึกกับสหรัฐอเมริกา แล้วหลายชุดแต่ระบบ PAC 3 นั้นมีความซับซ้อนสูงการบำรุงรักษาการติดตั้งการปรับเทียบระบบเรดาร์และการซ้อมรบต้องใช้ทั้งเวลางบประมาณและความเชี่ยวชาญอย่างต่อเนื่อง ด้านกองทัพอากาศไทยซึ่งเป็นหน่วยงานหลักในการบริหารระบบนี้ ยืนยันว่าพร้อมรับมือกับภารกิจดังกล่าวอย่างเต็มรูปแบบ และได้เตรียมศูนย์บัญชาการร่วมพร้อมกับระบบตรวจการทั้งภาคพื้นดินและดาวเทียมเพื่อทำงานร่วมกับ PAC-3 โดยเชื่อว่าจะสามารถบูรณาการเข้ากับระบบที่มีอยู่เดิม เช่นระบบเรดาร์ OTH Over the Horizon และระบบควบคุมการป้องกันภัยทางอากาศ Skyguard ที่มีอยู่แล้วในหลายพื้นที่ของประเทศ ความกังวลเรื่องการจัดวางระบบ PAC-3 ในพื้นที่ต่างๆของไทยเป็นอีกหนึ่งประเด็นที่สังคมตั้งคำถาม โดยเฉพาะในภาคกลางซึ่งมีทั้งกรุงเทพมหานคร สนามบินหลักและเขตเศรษฐกิจสำคัญรัฐบาลวางแผนวางระบบ PAC-3 ในลักษณะกระจายจุดยิงเพื่อครอบคลุมพื้นที่เสี่ยงภัยมากที่สุด นอกจากนี้ยังมีรายงานว่ากองทัพกำลังพิจารณาวางระบบไว้ในพื้นที่ชายแดนตะวันตกและภาคตะวันออกเพื่อรองรับสถานการณ์ความขัดแย้งที่อาจเกิดขึ้นในอนาคต สิ่งที่ทำให้โครงการ PAC-3 ไทยกลายเป็นข่าวใหญ่คือการที่มันสะท้อนถึงแนวโน้มของกองทัพไทยในอนาคตว่ากำลังเปลี่ยนผ่านเข้าสู่ยุคของเทคโนโลยีล้ำสมัย และหันมาให้ความสำคัญกับระบบป้องกันภัยเชิงรุกมากกว่ารอรับสถานการณ์ นั่นอาจเป็นเหตุผลว่าทำไมถึงยอมทุ่มงบประมาณมหาศาลแม้จะมีเสียงคัดค้าน เมื่อพิจารณาอย่างรอบด้านแล้วการจัดซื้อระบบ PAC-3 นั้นอาจไม่ใช่เพียงเรื่องขององค์การเสริมความมั่นคงทางทหาร แต่ยังเกี่ยวข้องกับมิติการทูต การแสดงจุดยืนในระดับภูมิภาค และการเตรียมพร้อมต่อภัยคุกคามในอนาคตอย่างรอบด้าน ทั้งจากโลกไซเบอร์อาวุธพิสัยไกลไปจนถึงการเผชิญหน้าจากประเทศมหาอำนาจที่กำลังขยายอิทธิพลในเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ จึงไม่น่าแปลกใจที่การเปิดราคาจริงของ PAC-3 ไทยจะทำให้ทั้งประเทศต้องช็อกเพราะมันไม่ใช่แค่ตัวเลขของเงินงบประมาณ แต่มันคือราคาของความมั่นคงระดับชาติ ที่ไทยต้องยอมจ่ายเพื่อให้ประเทศมั่นคง ปลอดภัยและยืนอยู่ในสมดุลแห่งอำนาจของภูมิภาคนี้ต่อไปอย่างสง่างาม หากต้องเลือกระหว่างงบประมาณบางส่วน กับศักยภาพในการป้องกันภัยคุกคามระดับโลก ไทยคงต้องเลือกทางที่แม้จะขมแต่เป็นยาขมที่จำเป็นในสงครามยุคใหม่ที่ไม่มีวันรู้ล่วงหน้าได้ว่าจะเกิดขึ้นเมื่อใด ความพร้อมจึงคือชัยชนะที่แท้จริง แม้จะต้องจ่ายแพงแต่หากมันสามารถปกป้องประชาชนทั้งประเทศไว้ได้ มันก็คงคุ้มค่าที่สุดอย่างไม่ต้องสงสัยเลยแม้แต่น้อย